เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรแม่สอดในการสำรวจถนนเพื่อจัดระเบียบงานจราจรป้องกันการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมนายกันกันนิน นายกรณพงษ์คงปานรองนายกเทศมนตรีนายกรกิจกรัญญพัฒนพงษ์เลขานุการนายกที่ปรึกษานายกสมาชิกสภาเทศบาลรักษาการปลัดเทศบาลผู้อำนวยการหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกับทางเจ้าหน้าที่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดนำโดยพันตำรวจโทวัฒนะคงตาลสารวัตรป้องกันและปราบปรามร้อยตำรวจเอกธนาใหม่แดงเถินรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามดูแลรับผิดชอบงานจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดร่วมลงพื้นที่สำรวจเส้นถนนในเขตเทศบาลนครแม่สอดถนนหน้าบ้านพักในอำเภอแม่สอดถนนหน้าวัดแม่ซอดหน้าด่านและถนนหน้าวัดชุมพลคีรีเพื่อทำการจัดระเบียบเส้นทางการจราจรทั้ง3เส้นดังกล่าวเป็นพิเศษโดยให้ผู้ใช้ยวดยานพาหนะในการสัญจรในการชิดขวาของถนนเพื่อวางแผนอำนวยความสะดวกแก่ผู้สัญจรบนถนนให้สามารถสัญจรได้อย่างปลอดภัยเนื่องจากการตีเส้นจราจรบางจุดสีซีดไม่ชัดเจนอีกทั้งพบว่ามีผู้ใช้ถนนทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ต้องชะลอความเร็วเพราะสับสนและไม่คุ้นชินกับระบบเดินรถอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้